สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกหลานนะครับน้องๆนักข่าวมานะครับ มาตอนเย็นๆนะตาใกล้จะกลับบ้านแล้วครับ ให้น้องนักข่าวเขาสัมภาษณ์ก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะถามเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้เลย จะถามมาก็ตอบไปนะ ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็
ใช่ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบเหมือนเดิม
ก็ ผ่านไปนะ
ผมนั่งตรงไหนดีครับ
ตานั่งไหนนั่งนั่นเหรอ
นั่งไหนก็ได้นั่งไหนก็ได้
นั่งที่เดิมก็ได้
นั่งที่เดิมเหรอ
เออ
ถ้าหากนั่งที่เดิมไปตามกล้องตามมาวางตรงนี้ก่อน
ได้ มันไม่ได้มาหาตาชาญนานเนาะ
ย้อนแสงมาย้อนแสงมาย้อนแสงมาย้อนแสง ย้อนแสงจะไม่เห็นนักข่าวคนหล่อนะย้อนแสงนะ ที่รัฐมีแต่คนหล่อๆนะนี่
โอ้ดูวิว โอ้
วิวภูเขาถ้ำพระเอก
โห
ทำไมแอก บอกแล้ว
จุดเริ่มแรกของการสาบาน
แล้วเป็นไงสาบานตาว่าไงบ้าง
ไม่รู้ ไม่รู้นะ
วิวสวยมาก
นี่ภูเขาลูกนี้สวยนะครับเขาลูกหลวงอ่ะ
มีการ ภาพวาดเลย
ใช่
ใต้ต้นไม้ พี่ติเข้ามาหายัง
ยัง
ยังเลยครับ
ยัง
ตามอยู่ในตัวมุก เก้าอี้ก็จะไม่ดีนะจะซุดตอนไหนนะ
นี่ไง เปลี่ยนสิ
เก้าอี้ดีนะตัวนี้ไม่ดีตัวนี้ดีเนี่ยเอาตัวนี้มา
เออ
ตัวนี้นั่งนะ ตัวนี้จะดี
ครั้ง ครั้งก่อนไอ้ปิ้นมา ตกปลาอยู่นี่นั่นหรอปลาตา
<laughs>
พร้อม5 4 3 2 8
ตาครับเมื่อคืนเนี่ยก่อนที่จะเช้าวันนี้ที่มีศาลอ่านคำ ได้คุยได้ให้กำลังใจอะไรทางครอบครัวของทั้งสองครอบครัวไหมทั้งฝ่ายลุงพลและป้าแตน
เมื่อคืนไม่ได้ให้อะไรนะแต่ว่าเมื่อวานเคยให้กำลังใจ คุณป้า ไปที่บ้านเขา ไปหาหลานชายด้วย
บอกอะไรยังไงเขาบ้างครับ
ก็บอกว่าขอให้ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไป สิ่งคำกล่าว ทำอะไรครหานินทาอุปสรรคต่างๆขอให้ผ่านพ้นไป
อืม
ขออย่าได้เกิดแก่กับลูก
ครับ
ให้พรป้าแตนตาเข้าไปหาป้าแตนที่บ้าน
ครับ
แล้วก็น้ำมนต์ ที่บ้าน ก็ คือเราก็ไม่รู้จะให้อะไรก็ให้คำอวยพรนี่แหละให้ลูก
ครับ อืม เป็นน้ำมนต์อะไรอะครับ
น้องน้ำมนต์โอ้
อ๋อน้องน้ำมนต์
น้องน้ำมนต์เป็นน้องชายของพี่โอมเพราะเขามีลูกสองคน
ครับอืม ครับ
มีพี่โอมแล้วก็มีน้องน้ำมนต์
อืม
มีสองคน
ครับ
ก็เลย ครั้งแรกตาก็ คิดว่าไม่ไปคือตาไม่รู้ว่าเขามาพักที่บ้านนะ
ครับ
ก็มีเพื่อนตาบอกว่าป้ามาบ้านนะไม่ไปหาป้าเหรอ
อืม
ตาก็สีข้าวเสร็จแล้วก็ตาก็ว่า ไปไหมไม่ไปไหมก็พอดีเขาก็บอกว่า น้ำมนต์อยากเห็นพ่อใหญ่
อา
อยากเห็นพ่อใหญ่
ครับ
น้ำมนต์มาเหรอตาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตาไปเดี๋ยวตาไปตาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาหลานชายแล้ว
ครับ
ก็ บอกน้ำมนต์ออกมาหน้าบ้านนะวะ
อา
ก็ น้องน้ำมนต์ก็ออกมาหน้าบ้านมาคุยกับพ่อใหญ่เนาะเราก็คุยกันด้วยความรักความคิดถึงเพราะว่า
อ๋อ
เกือบ2 ปีเนาะ
ครับ
2 ปีหรือ3 ปีแหละที่แต่ก่อนตาไปอยู่จำปาดง มันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละนอนด้วยกันเนี่ยกับหลานโอมหลานน้ำมนต์นะ
ครับ
แต่ทีนี้ตาก็แยกออกจาก แล้วก็แยกออกมาอยู่กับยายกลับเข้ามาบ้านเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้เห็นกันนานก็เลย
อืม แล้วทางลุงพลป้าแตนเมื่อวานเนี้ยดู กังวลดูเครียดดูอะไรได้ปรึกษาอะไรบ้างไหมครับ
คือ ลุงเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรนะ ไม่ได้ปรึกษาอะไรไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ปรึกษาอะไรหรอกเนาะป้าก็กำลังทานข้าวอยู่นะ
อืม
แล้วก็ป้าก็ให้ มี FC ซื้ออาหารให้ป้า ป้าก็ให้ตา
ครับ
เอามากินที่นานั่นแหละ
ครับ
ก็ ป้าก็ให้ นาไปตอน คืนด้วยเนาะกินไม่หมดนะ
ครับ แล้วอย่างครอบครัวของ น้องชมพู่อะครับได้ให้กำลังใจว่าคุยอะไรกันไหมเมื่อวาน
คือเราไม่ได้คุยนะ
ครับ
คือเรารู้กันอยู่นะเราก็ไม่ได้คุยเรารู้ว่าพรุ่งนี้ไปศาล
ครับ
นะไปศาล แต่คือเราก็บอกลูกเลยว่าพ่อไม่ได้ไปนะแม่ไม่ได้ไปนะ
อืม ครับเขาว่าไงครับ
ก็บอกลูกไปอย่างนี้แหละเนาะก็บอกลูกไปอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วก็มีนักข่าวถามใครถามมาก็ตอบไปอย่างนี้แหละไม่ได้ไป เขาก็เลยขอถามเหตุผลทำไมถึงไม่ไปอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ อืมแล้วพอวันนี้ครับศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้วลุงพลโดน20ปี
ใช่ครับ
ติดตามเป็นยังไงบ้างทางครอบครัว
คือตาก็ดูแล้ว เออ ลุงพล20 ปีป้ายกฟ้อง
ใช่ครับ
ก็เนาะ ก็ยังดี ก็พอมารู้ตอนรู้ตอนหลังๆอ่ะรู้ตอนเมื่อกี้ตาดูข่าวดูคลิปเมื่อกี้ว่า
อืม ครับ
ลุงประกันได้แล้ว
ครับ
ประกันได้แล้วตาก็ดีใจ
ครับ
ที่ประกันได้จะได้มาอยู่กับครอบครัวอีกสักพักนะ
ครับ
แล้วก็ เรื่องต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของศาลเรื่องของทนายเรา
อุทธรณ์ฎีกากัน
ไม่กล้าพูดตรงนี้เพราะว่าเราไม่รู้จักในข้อกฎหมาย
ครับ
เราก็เพียงแต่รอดู
แล้วถ้าความที่รู้จักกันเนี่ยครับคนที่แบบเรารู้จักกันเป็นลูกเขยเราอะไรเงี้ย คิดไหมครับว่า ลุงพลจะทำให้น้องชมพู่ไปตายอะไรเงี้ยตามถ้าพูดกันภาษาบ้านๆเราเลย
คือ ตาไม่เคยคิดเลย
ครับ
ในข้อนี้นะ
อืม
ตาไม่เคยคิดเลย
ข้อหาสองข้อหาที่ลุงพลโดนเนี่ยตาคิดว่าอันไหนมีความเป็นไปได้บ้าง
คือตรงนี้น่ะมัน คือในใจตาคือเราเข้าใจว่าลูกเราไม่ได้ทำผิดนะ
ครับ
ตาเลยไม่ติดใจในตรงนี้นะ ที่ว่าเอ้า ทำไมลุงพลโดนจับทำไมลุงพลโดนอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นมันก็เป็น
ครับ
เรื่องข้อของกฎหมายตาคิดว่านะ
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ เป็นเจ้าที่
ครับ
เนาะเราก็ไม่ได้เป็นผู้สอบสวนอะไรประมาณนั้นนะเราก็ได้แต่ดูไปเนาะ
อืม ครับอืม ครับ
ดูไป
อืม แล้วอย่าง ป้าแตนยกฟ้อง อา
ครับก็ ตาก็ดีใจอยู่นะ
ครับ
ถ้าหากว่าป้าแตนไม่ยกฟ้อง ถ้าเกิดว่าลุงพลติดคุกใช่ไหม20 ปีใครจะดูแลลูก
อืม
นะ ใครจะดูแลลูก
ครับ
แล้วใครจะ อะไร อยู่บริหารในครอบครัวประมาณนะ
อืม ครัว อืม
แต่ว่า ให้ดีใจทั้งหมดก็ไม่ดีหรอก
ครับ
เพราะว่าอย่างลุงก็ ลูกเขยนะเป็นลูกเขยเรานะเป็นลูกเขยเรา
ครับอืม อืม
อย่างน้อยก็เราก็เคยทำงานเคยให้ความดีซึ่งกันและกันเคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันมานะ
ครับอืม
คือ ตาไม่เคยซ้ำเติมนะไม่เคยซ้ำเติมลูก
ครับ
ทั้งสองฝั่งทั้งฝ่ายเนี่ยไม่เคยซ้ำเติมนะ
ครับ อืม คิดว่าพอศาลตัดสินมาแล้วอะครับมันก็ยังมี คำพูดหรือว่าอะไรจาก Social Media จากคนในเน็ตในเฟซอะไรเงี้ยบอกว่า โอ้แบบอ้าวแบบแล้วที่ก่อนหน้านี้ลุงพลทำไม พูดไม่ตรงกันเลยหรือว่าที่ผ่านมาโกหกหรือเปล่าพอศาลตัดสินมาอย่างงี้ คุณพ่อคิดเห็นยังไงบ้าง
ตรงนี้ตาคิดว่าทางศาลทางอัยการศาลเขาคงมีข้อมูล
ครับ
คงมีข้อมูลคงมีหลักฐานนะ
อืม
คือท่านไม่ได้ตัดสินโดยพลการ
ครับ
ตาคิดว่าท่านตัดสินโดยอะไรตามหลัก
พยานหลัก ฐาน
นิติวิทยาศาสตร์นะ
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้หลายๆคน
อืม
เสียความรู้สึกบ้าง
ครับ อืม
คือ มันเป็นสองฝั่งสองฝ่ายนะ
ครับตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตั้งแต่
แรก
โน่นแหละเนาะตั้งแต่โน่นมา
ครับ
นี่แหละตาคือตาลำบากใจ
ตาลำบากใจไหม
ที่สุดนะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่นะเนาะ
อืม พอศาลมีคำพิพากษามาเงี้ยแล้วอย่างสองครอบครัวเขาจะดีกันได้ไหมครับตอนนี้
ช่วงนี้ตาคิดว่ายังไม่ดีนะยังไม่ดี
อืม ครับ
ดีกันยากนะดีกันยากยังไม่ดี
ครับ อืม
นะ อีกก็ระแวงกันด้วย นะ
ครับ ระแวงกันเรื่องนี้
ระแวงกันด้วยไม่ไว้ใจกันด้วยเนาะเพราะว่าเขาเคยทะเลาะกัน
ครับ อืม
นะทางอะไรทาง ไลฟ์สดทางเฟซทางไลน์ก็ไม่รู้เนาะแต่เรารู้ว่าเขาทะเลาะกัน
ครับ ครับ
เขาไม่ถูกกันอยู่แล้ว
อืม อืม ต่อจากนี้นะเหมือนว่าทางแม่น้องชมพู่เองก็ตอนนี้ก็ดีใจเหมือนกับที่ หลานนะอะน้องชมพู่ได้รับความยุติธรรมอะไรเงี้ยคุณตาคิดว่า น้องน่าจะ ไปสู่สุคติอะไรยังไง
คือตรงนี้น่ะตาก็ยังไม่รู้ว่าแม่น้องเขาจะดีใจหรือเสียใจเนาะแต่ว่า ตาคิดว่าแม่น้องก็อาจจะดีใจนะอาจจะดีใจเพราะว่า ศาลตัดสินออกมาอย่างนี้นะตามความรู้สึกนะแต่ตาก็ยังไม่ได้ยินคำพูดจากแม่น้อง
ครับ อืม ครับ อืม
ในฐานะที่เรามองดูว่า ระหว่างสองฝั่งสองฝ่ายนะ ก็เหมือนคล้ายๆเราชนะประมาณนี้นะ
อืมต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองชนะกัน
ใช่นะ ก็ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งแพ้ คือแปลว่า เรารู้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จะต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
ไม่ยกหรือยก นะ
อืม
มันคือเรามัน อยู่ในใจเราเลยตรงนี้นะ
ครับ อืม
ก็เหมือนนักมวยมุมแดงมุมน้ำเงินนั่นแหละนะ ต้องมี มุมใดมุมหนึ่ง ต้องแพ้ต้องชนะนะ
ต้องแพ้ต้องชนะอืม
แต่ก็ต้อง สู้ต่อไป
ครับอืม
ตาก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนั่นแหละ
อา หลังจากนี้ตาจะเข้าไปหาครอบครัวทางใครยังไงบ้างครับ
คือ ถ้าหากว่า เขาไม่ขัดข้องนะอย่างฝ่ายลุงป้าฝั่งลุงป้านะตาก็อยากจะไปหาอยู่อยากไปหาหลานอยากไปหาลูกเนาะ
อืม ครับ
ตามที่เราก็เคยรักกันมาก่อนนะเราก็เคยรักกันมาก่อนส่วนแม่น้องก็เราก็อยู่ด้วยกันแล้วนะ
ครับ ครับ
อย่างหลานสาวก็นอนอยู่บ้าน ทุกคืนประมาณนี้นะอยู่กับยายนะ
อาจจะรุ่งนะ ครับ
ตาก็ต้องออกมานอนกับน้าแต่บ้างนะบางวันก็นอนที่บ้านบางวันก็นอนที่นา
ครับ ครับ
เพราะเราไม่มีใครเรามีกันแค่3 คน
ครับ
เพราะลูกสาวคนเล็กก็โน่นเสาร์อาทิตย์ค่อยมา
ครับ อืมโอเค แล้วอย่างวันนี้ทางเดี๋ยวแม่น้องชมพู่ก็กลับมานอนที่บ้านนี่แหละใช่ไหมครับวันนี้กลับมานอนไหมครับหรือว่านอนในที่
ก็
ตรงนี้
ตรงนี้ยังไม่รู้นะอาจจะ
ตาไม่ได้โทรไปทำอ่ะ
คุยกันกับทนายหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ปกติแล้วจะเป็นพรุ่งนี้นะ
อืม พรุ่งนี้นะอ๋อ
แต่ว่าถ้าหากมันจบไปอย่างนี้อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะ
ครับ เดี๋ยวเช็คกันกับพี่อัพ
ตาก็ยังไม่ได้โทรถาม
อืม
ไม่ได้โทรถามว่าจะกลับมาไหมนะ
ครับ อืมลำบากใจเหมือนกันเนาะ
ใช่
เป็นลูกทั้งคู่อะนะครับเข้าใจฮะ
ใช่ <laughs> ใช่มันก็หนักใจนะ
<laughs> หนักใจเนาะไอ้ก็ลูกอะก็ลูกเอาไม่มองหน้ากันอีก
หนักใจ นั่นแหละตาถึงตัดสินใจไม่ไปมุกดาหารนะ
อยู่ตรงกลางดีกว่า
อยู่ตรงกลางดีกว่าอยู่บ้านดีกว่าดูข่าว
ตอนนั้นตาทำอะไรอยู่
ฮะ
ตอนที่ทำไอเขาอ่านคำพิพากษาตาทำอะไรอยู่
โอ้ตาไปสีข้าวออกมาตาไปสีข้าวที่บ้านนะพอออกมา
ครับ
เสียงโทรศัพท์ดังตัวละคนโน้นโทรมาคนนี้โทรมา
อ่า
FC ตาแหละ
<laughs>
FC ตาแหละรายงานบอกว่าศาลตัดสินเลยนั่นอย่างนั้นอย่างนี้น่ะ
ครับ
ตาก็ฟัง FC เขาแหละ ฟัง FC
อ๋อ
รู้ข่าวจาก FC แรกๆนะ แล้วเราก็มาดู โทรศัพท์
ครับ
ก็เห็นเขาอะไรวุ่นวาย เกี่ยวกับดอกไม้พวงหรีดเกี่ยวกับ
อืม อ๋อเมื่อวานประมาณสักกี่โมงครับที่ทางนั้นลุงพลกับคุณป้าแตนมาที่บ้าน
โอ
บ้านนี้ใช่ไหมบ้านเนี่ย
้ คือเมื่อวานตาไปหาเนาะตาไม่รู้เขามากี่โมงแต่ตา
บ้านไหนครับ บ้านไหนครับตา
บ้านกกอกไงนะ
บ้านเนี่ย อ๋อหลังนี้เลย
เพราะว่าบ้านเขาอยู่บ้านกกอก
ครับ
นะเขามาตอนอาจจะเป็นตอนเช้ามั้งเนาะอาจจะเป็นตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเขาไปรับทนาย
ครับ
ที่สกลนครอ่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็พาทนายไปนอนมุกดาหาร
มีใครมาบ้างนะเมื่อวานตอนเช้าลุงพลป้าแตนหลานหลานสองคนหลานสองคน
หลานคนเดียว
เอาหลานคนเดียวน้องมน
น้องน้ำมนต์คนเดียว
โอมไม่มาเหรอ
โอมไม่มา
มันเรียนอยู่มันติดเรียนนู่นเหรอ
โอมอยู่นู่นแหละ ไปเรียนที่วานอนน้ำมนต์มากับแม่
ครับ
ก็เลยมีแต่น้องน้ำมนต์มา
อืม อืม ก็ให้กำลังใจนะว่าจะได้พ้นคำ
ใช
พูด่ติฉินนินทา
จริงๆแล้วตาก็อยากให้มันจบกันไปเลยนะ
ครับ
อยากให้มันจบ คือ เราเป็นทุกข์ใจนะเป็นทุกข์ใจนะ
เอาไงแน่มันไม่สิ้นสุดก็ สาดน้ำลายกันต่อไป
นี่ก็ต้องยาวอีกนะนี่
ใช่ครับพอ
ต้องยาวไปอีกนะ
ใช่พอฟ้องต่อก็ยาวไป
ก็ต้องฟ้องต้องอะไรแก้ไขกัน
เออตาเก็บโทรศัพท์ก่อน
ต้องแก้ไขกันอีกยาวนาน
แต่บ้าน ทำ บ้านสวนสวยมาก เย็นดีเนาะ
ขอลูกไม่นับส่งเลยนะ
สบายดีแล้วเปล่า
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ